สวัสดีครับ อยู่กับป๊อปนะครับที่ปรึกษาการขายนะครับอีซูซุพันเจริญ สาขาอำเภอพัฒนานิคมนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับป๊อปจะมาพามาดูตัวรถนะครับ Highlander 1.9 นะครับ 4 ประตูนะครับเกรด Z นะครับตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์ manual นะครับราคาตัวรถนะครับ 892,000 บาท เป็นดอกเบี้ยพิเศษนะครับดาวน์ 25%นะครับคันนี้ก็ส่ง 5 ปีนะครับดอกเบี้ยอยู่ที่ 1.99 นะครับ ตัวรถก็จะเป็นตัวรถเกรด Z นะครับ ด้านหน้าตัวรถนะครับ ตัวนี้เด่นๆเลยนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ มีไฟ daylight มาให้นะครับ ไฟเลี้ยวนะครับ กับไฟตัดหมอกนะครับ จะอยู่แยกกันนะครับ ในตัวนี้นะครับ มากับล้ออลลอยนะครับ ขอบ 18 นะครับ ยาง Bridgestone นะครับ โอเค เด่นๆของด้านท้ายนะครับ ตัวนี้ก็ จะเป็นไฟท้ายนะครับ แบบหลอด LED นะครับ เป็นไฟแบบ 2 ชั้นนะครับ มีกล้องด้านท้ายให้ นะครับ ไปครับ เดี๋ยวพาเชิญด้านในตัวรถนะครับ ตัวนี้จะเป็น ฟังก์ชันพวงมาลัยนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น cruise control นะครับ ระบบสามารถขับเองได้อัตโนมัตินะครับ ก็สามารถเล่นได้นะครับ ฟังก์ชันพวงมาลัยนะครับเร่งเสียงเบาเสียงเพลง เปลี่ยนโหมด รับสายมือถือวางสายนะครับ สั่งงานด้วยเสียงนะครับ สามารถใช้ควบคู่กับพวงมาลัยตัวรถได้นะครับ หน้าจอนะครับ ตัวนี้เป็นขนาด 7 นิ้วนะครับ เป็นหน้าจอสัมผัสนะครับ สามารถเล่นกับสมาร์ทโฟนนะครับ Android ของ iPhone นะครับ ก็สามารถเล่นได้นะครับ ตัวนี้นะครับก็ แอร์นะครับ จะเป็นแอร์แบบ manual นะครับ จะเป็นเกียร์แบบ 6 speed นะครับ เบาะนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับเบาะหนัง นะครับ ขายในตัวนี้นะครับ ความคุ้มค่านะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับแอร์หลัง นะครับ มีที่ชาร์จ 12 โวลต์ให้นะครับ แบบ fast charge ของลูกค้าด้วย นะครับ ดอกเบี้ยพิเศษนะครับ 1.85 นะครับสามารถเลือกรับแคมเปญได้นะครับ ครอบครัว Isuzu นะครับ มีส่วนลดพิเศษให้ 5,000 บาทนะครับ หรือช่องทางการติดต่อป๊อปนะครับ เพจของป๊อปนะครับ Isuzu 1.9 ลพบุรีนะครับ by ป๊อปนะครับ หรือช่องทางการติดต่อนะครับ เบอร์มือถือป๊อปนะครับ 065-589-5352 นะครับ ติดต่อหาป๊อปได้เลยนะครับ สายตรงมาเลยนะครับ เดี๋ยวป๊อปมีพิเศษให้ทุกคนนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ขออนุญาตปิดไลฟ์เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ